คำแรกคือคำว่า observe นั่นไอ้คำว่า observe กับ observation ก็คือคำในกลุ่มเดียวกัน แปลว่าสังเกต ตัวแรกเป็นกริยาแปลว่าสังเกต ตัวที่สองเป็นคำนาม เรารู้ได้ไงเป็นคำนาม เพราะมันลงท้ายด้วย T I O N มันเป็นคำนามแน่ เนี่ยมันลงท้ายด้วย T I O N เดาได้เลยเป็นคำนาม observation ว่าการสังเกต การจะจำคำศัพท์พวกนี้ได้ง่ายนิดเดียวเปิดดูบ่อยๆเท่านั้นเอง นะครับเปิดดูบ่อยๆเวลาเราว่างเราเปิดดูไปไหนก็พกมันเปิดดูเข้าห้องน้ำก็เปิดดูถูกไหม ไม่น่าเชื่อน่าจะปีแปดเนาะน่ายังเด็กอยู่เลยเนาะ ดูแลตัวเองดีมากแล้วตอนนี้ทำงานอะไรอยู่
อยู่ ที โอ ที พระรามสี่
เกี่ยวกับอะไร
คอลเซ็นเตอร์
อ๋อ อ่าต่อไปข้อ B notice notice ก็แปลว่าสังเกต notice ก็แปลว่าสังเกต notice จำไม่นาศัพท์คำไหนอ่านไม่ออกจดคำอ่านไปเลย ให้เหมือนพี่มนตรีสมัยก่อนใครครูเขียนสอนอะไรอ่านไม่ออกกูจดอย่างเดียวจดแหลกแล้วก็กลับไปทบทวน notice มาสังเกตข้อที่ข้อ C view ก็แปลว่าดูหรือสังเกต ถ้าสักวันหนึ่งคุณไปเจอคำนี้ขึ้นมาคำว่า bird bird นะ eye view bird's eye view ตัวนี้แปลว่ามองจากข้างล่างลงไม่มองจากข้างบนลงมาเขียนลงไปแปลว่ามองจากข้างบนลงมา Bird's eye view แปลว่ามองจากข้างบนลงมา นอกจากวิวแปลว่ามองดูแล้ว <coughs> วิวยังแปลว่าทิวอะไรได้อีกรู้ไหมทิวทัศน์แบ่งไหมวิวก็ยังแปลว่าทิวทัศน์ได้อีกถูกไหม อ้าวต่อไปครับข้อ D dog overlook overlook แปลว่ามองข้าม overlook แปลว่ามองข้าม เอาละในฐานะเรียนเรื่องการอ่านดูตัวนี้นิดหนึ่ง วันข้างหน้ามันต้องใช้คนได้ภาษาไม่ได้เปรียบทุกเรื่องแหละ ดูนะ คำไหนก็ตามลงท้ายด้วย K หรือ K E จำไว้ให้แม่น <coughs> เวลาพูดกับฝรั่งต้องออกเสียงเขอะนิดนึง <coughs> เช่น C A K E คนไทยพูดคำนี้ว่าเค้กถูกไหมคะ แต่ฝรั่งพูดว่า cake cake นิดหนึ่ง ต่อไปตัวไหนก็ตามลงท้ายด้วย K E ก็อ่านเสียงเป็นเขอะเช่น take take โอเคนะครับ ต่อไป fake F A K E fake ตัวนี้แปลว่าตอแหล เหมือนนั้นเอาเก็บเอาไว้วันข้างหน้าจะเอาคำนี้ฝากใครก็จะได้รู้ว่าเธอนี่เฟกมากเลย เป็นคนตอแหลถูกไหม พอตัวนี้เสร็จปุ๊บ คุณเคยไปขึ้นเครื่องใช่ไหมเคยขึ้นเครื่องไปต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรมั้งนะอ่าโอเคนะ ทีนี้มันจะมีคำอยู่คำหนึ่ง คำนี้พี่มนตรีเนี่ยก็ได้คุยกับไอ้นี่เลย แอร์โฮสเตสเลยบนสายการบิน เพราะเขาประกาศคำนี้มันออกเสียงผิด มันออกเสียงผิดไงคำนี้ พี่มนตรีก็เลย พอเดินออกไปปุ๊บพี่มนตรีก็บอกเขาเลยว่าน้อง น้องไปศึกษาคำนี้ใหม่นะ น้องประกาศต่อหน้าสาธารณชนเนี่ย มันผิดนะ เพราะฉะนั้นพี่เตือนด้วยความหวังดีใช่ไหมพี่มนตรีจะขึ้นเครื่องบ่อยไงไปบ่อย พอเขาหลังปุ๊บเราไปเจอเขาอีกเขาบอกพี่ขอบคุณมากนะคะ ที่พี่พูดนะถูกค่ะหนูผิดใช้ผิดมานานแล้ว ทำไมเราไม่รู้กับเราผิดมาก่อนมันไง ตัวเนี้ยทำไมเราไม่พูดว่า belonging คนไทยจะพูด belonging เช่น please check your belongings before leaving ถูกไหมเขาบอกให้ตรวจสิ่งของก่อนออกจากสถานที่นั้น ถูกไหมปรากฏตัวนี้ไม่ได้พูด belonging ต้องพูดว่า belongings เป็นเสียงงองูสระอิงองูไม้โท คุณเขียนไปนะคำนี้เราอย่าผิดอีก belongings นะครับ และตัวนี้เหมือนกัน สอนลูกหลานต่อไปวันข้างหน้า เธอจะเป็นแม่ที่เก่งพ่อที่เก่ง ไม่พูดว่า singer เพราะไม่มีในโลกของภาษา ตัวนี้ต้องพูดว่า singer เป็นเสียงงองูจำเอาไว้ singer singer และตัวนี้นิ้วมือก็ไม่พูดว่า finger ต้องพูดว่า เดาสิ singer ตัวนี้ก็ fing อะไรครับ finger เหมือนกัน แปลว่านิ้วมือ ไม่พูด finger ก็ผิดกันทั้งประเทศ อะไรพี่มนตรีไปเป็นวิทยากรอ่ะ <coughs> ขำมากเลย เจอครูสอนภาษาอังกฤษเนี่ย มันพูดผิดผิดถูกถูกเราก็ขำ มึงสอนผิดลูกศิษย์ก็ผิดมึงนั่นแหละ ถูกไหม เออ อ่ะตัวต่อไปเลย สองตอบ choice D ไปดูข้อสาม ข้อสามตัว choice A คำแรกคือคำว่า confuse คำแรกคือคำว่า confuse เพราะฉะนั้นถ้าคุณเคยเจอคำนี้คุณจะรู้ว่า C O N F U S E confuse นั้นแปลว่าสับสน เมื่อเจอคำว่า fuse fuse พี่ Montreetutor ก็อยากจะให้รู้จักคำนี้ต่อ refuse มันเป็น fuse เหมือนกันน่ะมันแปลว่าปฏิเสธ เป็นปฏิเสธ และ refuse เนี่ยถ้าเป็นคำนามขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ตาม ปกติมันเป็น verb มันแปลว่าปฏิเสธ แต่ถ้ามันเป็นนามเนี่ยมันจะแปลว่าขยะ เขียนลงไปก่อน confuse refuse confuse refuse นอกจากตัวนี้แปลว่าสับสนแล้วมีอีกตัวหนึ่งแปลว่าซับซ้อน คล้ายๆกันเลยความหมายซับซ้อน complex เนี่ยแปลว่าซับซ้อน เคยได้ยินคำว่า complex ไหมในชีวิต สีลม complex เคยได้ยินไหม ก็คือมีความซับซ้อนนะ มีความยุ่งเหยิง นอกจากนี้ complex ยังหมายถึงอาคารสูงๆได้อีกไหมในหลายความหมายอ่ะต่อไปครับ ตัวต่อไปข้อ B ครับ frantic frantic แปลว่ากระวนกระวาย frantic แปลว่ากระวนกระวาย ถ้าเธอจะเอา B ในอังกฤษในวิชานี้นะ เธอต้องกลับไปดูพวกนี้ให้ชัวร์เพราะพี่ Montreetutor เนี่ยจัดการย่อมาให้เธอหมดแล้วเหลือตัวนี้คือตัวหลักๆ และเธอก็จะอ่าน เธอจะไม่มีคำว่าตกเลย เพราะตัวพวกนี้จะเจอใน unseen หมด โอเคนะมันเป็นตัวหลัก บางคนนี่เข้าใจผิดนะคิดว่าเวลาการอ่าน unseen เนี่ยต้องแปลตัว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 ไม่ใช่ มันมีหลักของมันเดี๋ยวค่อยบอกให้อ้าวต่อไปครับ ข้อ C ครับ anxious anxious แปลว่ากระวนกระวาย ข้อ C anxious กระวนกระวาย frantic anxious frantic anxious กระวนกระวาย ข้อ D comfortable comfortable แปลว่าสะดวก สะดวกสบาย เพราะนั้นข้อไม่เข้าพวกก็เป็นข้อ D dog นั่นเอง comfortable comfortable คำขำคำเนี้ย จริงๆถามว่าคนไทยพูดคำนี้พูดได้ไหมพูดได้ คนไทยนิยมพูดว่า comfortable ถูกไหม comfortable อีฝรั่งเนี่ยมันเรื่องมากกว่าเรา <coughs> ทั้งๆที่จริงๆแล้ว <coughs> น่าจะอ่านแบบนี้แหละมันดันบอกคนไทยว่าคนไทยเวลาพูดคำนี้นะ <coughs> ให้พูดว่า comfortable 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 ก็คล้ายๆกับคำว่าตัวเนี้ยแทบไม่ออกเสียงเลยเป็น comfortable comfortable ถูกไหมแต่จริงๆก็คือ comfortable เธอก็ใช้คำนี้ไปก่อนเพราะเรายังไม่ชำนาญแล้วก็บอก comfortable และอีกตัวหนึ่งคือคำนี้ ที่แปลว่าผัก คนไทยจะอ่านว่า vegetable ถูกไหมซึ่งจริงแล้วฝรั่งจะพูดคำนี้ว่า vegetable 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 ไอ้คำว่า jet เนี่ยแทบไม่ออกเสียงเลยมันจะพูดแค่ vegetable vegetable แค่นี้เองแปลกมาก แล้วสุดท้าย <coughs> ที่ต้องทราบ vegetable ไม่ทราบไม่ได้เพราะเราผิดกันมาทั้งชีวิตนะ คนไทยอ่านคำนี้ว่าสตรอเบอรี่ถูกไหมครับ ถ้ามีลูกอย่าสอนลูกว่าสตรอเบอรี่เพราะฝรั่งเขาไม่พูดกันฝรั่งจะพูดว่าสตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่จำให้ดีนะเรือตัวนี้ก็ไม่เรียกว่าเรือเฟอร์รี่นะครับเรียกว่าเรือเฟอร์รี่จำไว้นะครับ ผิดกันมาทั้งชีวิตเปลี่ยนเถอะครับ โอเคไหม เรามีสอนลูกหลานอย่าลืมนะเฮ้ยลูกอันนี้ครูสอนว่าอะไรเฟอร์รี่ครับพ่อไม่ใช่นะลูกอย่าอ่านเฟอร์รี่ต้องอ่านเฟอร์รี่ อันนี้อะไรลูกสตรอเบอรี่อย่าอ่านสตรอเบอรี่ลูกอ่านสตรอเบอรี่ ช็อกโกแลตพ่อไม่ใช่ลูกอย่าอ่านช็อกโกแลตอ่านว่าช็อกโกแลต จำไว้นะที่แปลว่าช็อกโกแลตเนี่ยเราอ่านว่า ช็อกโกแลตเท่านั้นเอง เขียนไปตา พี่มนตรีให้แล้ว ต่อไปไม่มีโอกาสได้เจอแล้วพวกนี้ช็อกโกแลต แล้วคำว่าธุรกิจเหมือนกัน ไม่พูดว่า business ไม่พูดบางคนพูดแรงกว่านี้บางคน business โอ้กระโดดถีบกันนะ business จริงๆแล้วมันแค่สองพยางค์คือว่า biz กับ ness เท่านั้นแหละเขียนลงไป biz กับ ness แปลว่าธุรกิจ ต่อไปไปข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่ข้อ A transform transform แปลว่าเปลี่ยนรูป transform เปลี่ยนรูป แล้วคุณก็จะเจอคำว่า transformation transformation มันก็คือกลุ่มตัวเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ทำหน้าที่ต่างกัน แปลว่าเปลี่ยนรูป transform transformation แปลว่าเปลี่ยนรูป